โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจตคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยัง และเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้จะตอบให้ทุกข้อความนะครับเอามาถึงคลิปสุดท้ายครับของค่ำคืนวันพฤหัสบดีคลึงลูกหนังฟุตบอลโลกนะครับเลือกเอาเกมดึกสุดเวลาตี 2ตรง นัดแรกในกลุ่ม G ครับไปดูทีมเต็งหนึ่งอย่างซัมบ้าบราซิลนะครับจะเจอกับเซอร์เบียครับบราซิลของตีเต้เนี่ยฟอร์มดีมากนะครับเป็นแชมป์ในโซนอเมริกาใต้ครับอุ่นเครื่องเกมล่าสุดก็ถล่มตูนิเซียมา 5-1 นะครับสภาพทีมต้องเช็คมาคินยอสกับอันโตนี่ครับตัวหลักๆที่เหลือพร้อมลงเล่นนะครับประตูอย่างอลิซงเบเกอร์เกมรับนำโดยเตียโกซินวานะครับตรงกลางก็มีกาเซเมโลลูคัสปาเกต้าครับแนวรุกตามข่าวเนี่ยจะนำทัพโดยเนมามีวินิซิอุสจูเนียร์ราฟินญานะครับหน้าเป้าเป็นริชาลีสันครับเจอกับเซอร์เบียผลงานไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับในรอบคัดเลือกนี่เป็นแชมป์กลุ่มแถมไม่แพ้ด้วยนะครับชนะ 6 เสมอ 2 ครับอุ่นเครื่องเกมล่าสุดก็ถล่มบาเรนมา 5-1 นะครับดรากันสกอยโควิดกุนซือต้องเช็คอเล็กซานดรามิโตรวิชคนเดียวครับที่เหลือพร้อมลงเล่นครับเซอร์เกย์มิลินโควิดซาวิชแนวรุกก็มีฟิลิปคอชติดดูซานทาดิชนะครับคู่กองหน้าน่าจะเป็นลูก้าโยวิชเล่นกับดูซานวาลาโฮวิชนะครับเจอกันล่าสุดคือรอบแบ่งกลุ่ม 4 ปีที่แล้วเลยครับก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ 2018 ที่รัสเซียนี่ปรากฏว่าบราซิลชนะ 2-0 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้บราซิลเป็นต่อแน่นะครับคือผมดูแล้วเนี่ยเซอร์เบียเนี่ยจริงๆช่วงหลังฟอร์มดีมากๆนะครับแถมมีนักฟุตบอลที่เอาง่ายๆน่าสนใจหลายคนครับเกรดชื่อชั้นไม่ธรรมดาแต่ว่าบราซิลชุดนี้ก็กลมกล่อมจริงๆนะครับผมว่าบราซิลมีความหลากหลายครับถ้าชุดแรกทำไม่ได้ก็ยังมีชุดตัวสำรองครับพวกกาเบรียลเชซุสกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับคือเอาง่ายๆว่าแต่ละคนกำลัง top form ทั้งนั้นนะครับผมดูแล้วเนี่ยเกมแบบนี้แม้ว่าจะเป็นของไม่ง่ายเหมือนกันในการเจอเซอร์เบียครับแต่ว่าบราซิลก็ยังดูดีกว่าครับผมว่าจะยิงขาดถึง2ประตูได้ด้วยซ้ำครับคู่นี้ให้เชียร์ซัมบ้าบราซิลครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย